ค่อนข้างที่จะละเอียดเขาจะมีเฉลยให้ด้วยนะหนังสือนี้ก็คือการเก็งข้อสอบใช่ไหมก็คือทั้งเล่มเนี่ยจะมีจะเป็นการฝึกทำข้อสอบล้วนๆเลยแล้วเท่าที่ผมไปดูคร่าวๆนะครับจากประสบการณ์ของผมที่ที่หนังสือเล่มนี้จะช่วยได้แน่นอนนะครับก็คือ สวัสดีครับอุ้มเขยภูเก็ตนะครับช่วงนี้นะครับก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับยังยุ่งอยู่กับการเรียนการทำงานเหมือนเดิมนะครับมาเกาหลีเป็นสิบปีแล้วสิบกว่าปีแล้วยังต้องเรียนภาษาเพิ่มเติมนะครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นไปเรียนระดับสี่แล้วนะครับเป็นโปรแกรมการเรียนภาษาเกาหลีของตมนะครับเพิ่งสอบผ่านระดับสามมาหมาดๆนะครับผมก็เกินคาดนะครับตอนแรกก็คิดว่าคงสอบไม่ผ่านระดับสามนะครับแต่ว่าก็ยังสอบผ่านสำหรับการเรียนของผมนะครับก็จะเรียนถึงระดับห้าครับโปรแกรมตมของเกาหลีเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าระดับด้วยกันนะครับผมถ้าจบระดับห้าก็คือถาวรแล้วนะครับไม่ต้องเรียนอีกนะครับผมถ้าเรียนระดับหนึ่งถึงถึงสี่เนี่ยก็จะมีผลระดับภาษาอยู่แค่สองปีนะครับผมก็เลยจำเป็นต้องเรียนภาษาต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีมีผลต่อการต่อวีซ่าในอนาคตนะครับเพราะว่าเราจะใช้คะแนนในส่วนเนี้ยนะครับในการต่อวีซ่าเรื่อยๆนะครับผมผมก็เลยมีความจำเป็นต้องเรียนต่อไปเรื่อยๆนะครับมาถึงขณะนี้ก็ต้องเอาให้สุดนะครับผม <laughs> ต้องเรียนให้ถึงระดับห้านะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่องของการเรียนภาษาเกาหลีด้วยตัวเองเพื่อสอบไปทำงานที่เกาหลีก็มีน้องๆหลายคนทักสอบถามเข้ามาครับว่าเริ่มต้นเรียนภาษาด้วยตัวเองเริ่มยังไงครับเริ่มจากอะไรเริ่มจากอ่านพยัญชนะสระเขียนหรือว่าเราจะไปท่องคำศัพท์เลยหรือว่าเราจะไปซ้อมทำข้อสอบเลยนะครับมีน้องๆสอบถามเข้ามานะครับผมผมก็เลยมองว่าน้องๆหลายคนเจอปัญหานะครับการเรียนด้วยเรียนภาษาด้วยตัวเองเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ยากมากนะครับยุ่งยากนะครับไม่เหมือนกับหลายๆคนที่เขาไปเรียนกับทางโรงเรียนสอนภาษาแล้วก็เหตุผลหลักๆเลยที่เราเลือกเรียนภาษาด้วยตัวเองผมคิดว่าหลายๆคนคงไม่ต่างกันนะครับผมก็เหมือนกันนะครับเหตุผลหลักๆเลยก็คือต้องทำงานประจำหาเงินทุกวันหาเงินเลี้ยงครอบครัวค่าโรงเรียนลูกค่าขนมลูกค่าอยู่ค่ากินในแต่ละวันเพราะฉะนั้นเราจะออกจากงานประจำเพื่อมาเรียนภาษาเกาหลีการเรียนภาษาเกาหลีใช้เวลาเป็นเดือนการที่จะออกมาเรียนภาษาก็จะต้องลาออกจากงานสถานเดียวเท่านั้นนะครับผมก็เลยเป็นอะไรที่ยุ่งยากเป็นเหตุผลที่น้องๆหลายคนเลือกที่จะเรียนภาษาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็ประสบปัญหาไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงผมก็เลยคิดว่าจะทำคลิปนี้เพื่อที่จะแนะนำแนวทางให้น้องๆดีกว่านะครับน้องๆที่เรียนภาษาด้วยตัวเองเผื่อบางทีอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆหลายๆคนผมเรียนภาษาในเกาหลีเนี่ยก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าบางทีเนี่ยผมไปเรียนไม่มีบางทีไม่มีคนไทยเลยอย่างมีผมคนเดียวบางทีผมฟังไม่ออกฟังครูพูดไม่ออกแล้วครูสอนก็เป็นครูคนเกาหลีผมฟังไม่ออกบางทีนะครับ <laughs> เรียกว่าในห้องเรียนอ่ะผมด้อยที่สุดก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆคนอื่นพวกประเทศบังคลาเทศอินเดียหรือว่าปากีสถานเนปาลอะไรพวกเนี้ยพวกแขกเนี่ยเขาเรียนภาษาเกาหลีเขาเก่งมากนะเขาพูดแบบปลื้อคล่องปลือเลยครับผมเนี่ยเป็นด้อย งงนะครับแต่ว่าเรื่องส่วนเรื่องของการเรียนการเขียนการอ่านเนี่ยผมว่าผมไม่ด้อยนะครับผมทำได้ตรงนี้นะครับแต่ว่าเรื่องของการพูดเนี่ยผมยอมรับว่าผมด้อยจริงๆด้อยกว่าเพื่อนในห้องเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นอย่างผมเรียนทุกวันเนี่ยผมก็มีตัวช่วยนะทุกคนอย่างสมมุติว่าผมเรียนวันอาทิตย์นะครับจันทร์ถึงศุกร์หลังเลิกงานนะครับเลิกงานห้าโมงครึ่งอาทิตย์ละหนึ่งบทกว่าถึงสองบทจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยผมก็จะมาเตรียมก่อนมาทำก่อนนะครับมาเรียนไปล่วงหน้าก่อนมาแปลนะครับใช้โทรศัพท์นี่แหละใช้แอปแปลภาษานี่แหละแปลทั้งหน้านะครับแล้วก็มาแบ่งย่อยคำศัพท์มาเลือกคำศัพท์ออกมานะครับแปลคำศัพท์นะครับประจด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 เพราะว่าเวลาไปเรียนครูจะจี้ถามทีละคนเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องเตรียมไว้ก่อนถึงวันเรียนจริงนะครับแต่ละอาทิตย์นะครับก็ประมาณนี้ผมก็มีตัวช่วยนะครับโดยการซื้อหนังสือไวยากรณ์มาช่วยเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาแนะนำน้องๆนะครับผมมีตัวช่วยมาแนะนำเหมือนกันนะครับแล้วผมก็จะเล่าประสบการณ์ในการสอบมาทำงานเกาหลีครั้งแรกของผมให้ฟังด้วยว่าที่ผ่านมาที่ผมสอบมาครั้งแรกเลยนะครับผมเจอปัญหาอะไรบ้างจากการเรียนภาษาด้วยตัวเองมีประสบการณ์ที่ผิดพลาดจากการสอบยังไงผมก็จะมาเล่าให้น้องๆฟังเผื่อเป็นประโยชน์เผื่อเป็นแนวทางให้น้องๆไปปรับใช้กันเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับทุกคนสมัยก่อนเนี่ยข้อสอบไม่ยากเท่าทุกวันนี้นะครับแล้วก็ไม่มีการสอบทักษะด้วยนะครับคนสอบก็ไม่เยอะเท่าทุกวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็ข้อสอบง่ายมากกว่าทุกวันนี้เยอะมากด้วยนะครับการจัดการเรียนฟรีของทางกรมแรงงานแต่ในแต่ละจังหวัดมีการเรียนฟรีที่จังหวัดไหนบ้างเปิดการเรียนฟรีที่จังหวัดไหนบ้างซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไปเรียนนะครับเรียนแค่อาทิตย์เดียวนะครับประมาณห้าวันจันทร์ถึงศุกร์แค่นั้นเองนะครับก็ไม่ถือว่าเรียนนะครับเรียนห้าวันได้จะได้อะไรนะครับนอกจากพออ่านออกเขียนได้รู้จักตัวสระพยัญชนะสระก็จำไม่หมดด้วยซ้ำนะครับพออ่านออกเขียนได้แค่นั้นเองแล้วก็ครูก็เป็นครูคนเกาหลีเมื่อก่อนเกาหลีโดยตรงพูดไทยได้นิดหน่อยแค่นั้นครูก็จะแจกคำศัพท์มาให้ท่องนะครับแล้วก็มีหนังสือแบบฝึกหัดข้อสอบเสมือนจริงมาเล่มหนาเล่มหนึ่งนะครับมาให้เราฝึกทำที่บ้านหลังจากเรียนห้าวันแล้วนะครับให้เรามาทำเองที่บ้านมาท่องเองที่บ้านอันนี้ก็คือความสามารถของใครของมันนะครับใครเรียนเยอะใครท่องเยอะก็ได้เปรียบเยอะนะครับแค่นั้นเองนะครับครั้งแรกของผมเนี่ยก็คือที่สอบผ่านมาได้ผมเรียกว่าดวงเลยนะครับที่ไปเจอในห้องสอบแบบเจอปัญหาข้ออ่านไม่เท่าไหร่นะมาเจอข้อฟังนี่แหละที่ผมมองว่าเป็นปัญหาข้อฟังเมื่อก่อนผมจำได้เลยนะครับเขาจะเปิดเทปใช่มีลำโพงติดผนังนะครับมีลำโพงติดผนังแล้วก็ข้างหน้าโต๊ะห้องสอบเนี่ยครูจะมีเทปมีม้วนเทปเป็นม้วนเทปโบราณครูจะใส่เทปลงไปแล้วก็กดให้มัน play เทปก็จะเล่นไปเล่นไปเล่นไปก็จะมีเกริ่นนำก่อนทำข้อสอบเกริ่นนำพอเกริ่นเสร็จมีเพลงมีดนตรีพอมีดนตรีเสร็จปุ๊บนั่นคือเริ่มเริ่มสอบแล้วนะอ่าในโจทย์เขาก็จะ 일 번 문제입니다 ก็ประมาณว่าโจทย์ข้อหนึ่งเริ่มแล้วผมก็จำท่องมานะครับ 일 이 삼 사 ใช่ไหมครับหนึ่ง สอง สาม สี่ก็รู้แหละอ่าโจทย์ข้อหนึ่งแล้วนะครับเริ่มทำข้อหนึ่งรู้แล้วว่าเป็นการเริ่มข้อหนึ่งแล้วคราวนี้พอทำข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บยังไงรู้ไหมครับทุกคนปัญหาในโจทย์ในเทปเนี่ยเขาจะมีการทวนซ้ำทวนข้อหนึ่งซ้ำนะครับทวนใหม่ซ้ำนี่แหละผมและไปแล้วครับผมไปข้อสองแล้วทั้งๆที่เขาทวนข้อหนึ่งผมไปข้อสองเลยทำข้อสองเลยแล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับผิดนะครับทำผิดแล้วยิ่งหนักไปกว่านั้นนะทุกคนพอเขาทวนข้อหนึ่งเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งเขาเริ่มข้อสองผมไปยังไงครับผมไปข้อสามแล้ว นะครับนี่คือข้อเสียจากการไม่มีประสบการณ์ผมก็จะมาแชร์ให้น้องๆโดยเฉพาะคนที่เรียนด้วยตัวเองไม่มีคนมาติวให้นะครับไม่เหมือนกับคนที่เขาไปเรียนภาษากับทางโรงเรียนทางโรงเรียนเขาจะมีแบบอุปกรณ์ครบครูติวมีข้อสอบให้ฝึกทำทุกอย่างเสมือนจริงหมดในห้องสอบทั้งการฟังจะรู้ว่าเออเริ่มเริ่มข้อสอบการฟังมันเป็นยังไงข้อหนึ่งมีการทวนซ้ำนะข้อสองมีการทวนซ้ำมีการทวนซ้ำทุกข้อครับในการทำข้อสอบเพราะฉะนั้นผมคิดว่าถ้าน้องๆที่เรียนภาษาด้วยตัวเองไม่เคยฝึกทำข้อสอบการฟังไม่เคยไม่เคยฝึกไม่เคยซ้อมไม่มีคนมาติวให้อย่างเงี้ยผมคิดว่าพลาดแน่นอนแล้วคราวนี้ผมก็อยากจะมาแนะนำน้องๆนะครับว่าถ้าเราอยากจะสอบให้ผ่านอยากจะเรียนภาษาด้วยตัวเองแล้วอยากจะสอบให้ผ่านคิดว่าน่าจะมีตัวช่วยเป็นการหาหาคำศัพท์นะครับหาข้อสอบเก่ามาฝึกซ้อมทำหาความรู้จากผู้มีประสบการณ์พอดีผมไปรู้จักกับหนังสือเล่มหนึ่งนะครับไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งหนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าเก่งข้อสอบ อี พี เอส Topic เพื่อไปทำงานที่ประเทศเกาหลีผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์กับน้องๆพอสมควรนะครับที่ผมไปเปิดไม่ใช่เปิดผมไม่ได้เปิดเล่มจริงนะครับผมไป search ในข้อมูลในเว็บไซต์เนี่ยนะครับเขาจะมีแค่ตัวอย่างให้ดูคร่าวๆแค่นั้นเองถ้าใครจะเข้าไปดูก็จะได้ดูแค่ตัวอย่างคร่าวๆผมเข้าไปดูแค่ตัวอย่างแค่นั้นแหละผมรู้ว่าเออมันตรงเว้ยนะครับหนังสือเล่มนี้ค่อนข้างที่จะละเอียดเขาจะมีเฉลยให้ด้วยนะหนังสือนั้นก็คือการเก็งข้อสอบใช่ไหมก็คือทั้งเล่มเนี่ยจะมีจะเป็นการฝึกทำข้อสอบล้วนๆเลยแล้วเท่าที่ผมไปดูคร่าวๆนะครับจากประสบการณ์ของผมที่ที่หนังสือเล่มนี้จะช่วยได้แน่นอนนะครับก็คือหนึ่งละเขาจะเริ่มตั้งแต่เกริ่นนำนะครับว่าก่อนเริ่มสอบเนี่ยอย่างข้อสอบการฟังที่ผมเล่ามาเมื่อกี้ใช่ไหมครับเขาจะมีการเออบทเกริ่นมีบทเกริ่นให้ละเอียดนะครับว่าจบประโยคปุ๊บหลังจากจบประโยคจะมีดนตรีนะพอจบพอดนตรีจบปุ๊บก็จะเป็นการเริ่มทำข้อสอบเออนี้ละเอียดจริงนะครับผมว่าตรงนี้มีประโยชน์แน่นอนสำหรับคนที่เรียนด้วยตัวเองถ้าได้หนังสือเล่มนี้ไปนะครับไปฝึกซ้อมทำเนี่ยมันมีประโยชน์นะครับแล้วแล้วที่สำคัญกว่านั้นอ่ะที่ผมคิดว่าน่าจะได้แน่นอนนะครับก็คือผมไปลองลองนี่ดูลองอ่านดูนะครับอย่างเขามีข้อสอบให้ทำใช่ไหมที่สำคัญนะครับเขาจะมี trick trick การเลือกมี trick มีเคล็ดลับการเลือกคำตอบแล้วก็มีการสังเกตข้อข้อถูกนะครับการเลือก choice ตัดข้อที่ผิดออกเลือกที่ข้อข้อที่ถูกที่สุดนะครับเขาจะมีเทคนิคให้ที่ผมคิดว่าได้แน่นอนจากหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือคำศัพท์สมมุติว่าผมได้หนังสือเล่มนี้สิ่งที่ผมจะได้ก็คือการเรียนเรียนไปด้วยเรียนจากข้อสอบนี่แหละเหมือนที่ผมเคยทำมาครั้งก่อนจะใช้การวิธีการก็คือเรียนคำศัพท์จากข้อสอบคำไหนไม่รู้คัดออกมาจดจดจดเพื่อที่จะไว้ท่องนะครับแล้วหนังสือเล่มนี้หนังสือเก่งข้อสอบ อี พี เอส Topic เนี่ยเขาจะรวมข้อสอบมาประมาณสี่ร้อยข้อนะครับข้อสอบเสมือนจริงแล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับน้องๆคิดดูว่าสี่ร้อยข้อจะได้คำศัพท์เยอะขนาดนะครับโดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปหาคำศัพท์จากที่อื่นเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นการรวมข้อสอบรวมคำศัพท์โดยตรงเรื่องของการสอบ อี พี เอส เพื่อไปทำงานเนี่ยจะได้จากตรงนี้โดยตรงข้อหนึ่งเนี่ยคำศัพท์ไม่รู้กี่คำนะครับเขาจะแปลมาให้ละเอียดยิบเลยแล้วก็แยกคำศัพท์แยกคำศัพท์เป็น choice choice ช้อยๆมาให้ที่ผมไปดูนะมีประโยชน์มากนะครับละเอียดมากจริงๆนะครับเฉลยเฉลยแบบละเอียดแล้วก็แปลคำศัพท์ออกมาให้แบบละเอียดเราไปเลือกดูเลยเลยว่าคำไหนที่เราไม่รู้เนี่ยไปจดจดไว้ท่องนะครับอันนี้มีประโยชน์จริงๆที่สำคัญเราต้องขยันจริงๆนะครับถ้าถ้ามีหนังสือเล่มนี้ผมว่าช่วยได้เยอะในเรื่องของการฝึกทำครับไม่ต้องไปหาจากที่ไหนเลยข้อสอบมีตั้งสี่ร้อยข้อแล้วข้อสอบจริงที่เราไปทำเนี่ยมีกี่ข้อเองสี่สิบข้อประมาณนี้นะครับเขียนยี่สิบฟังยี่สิบแล้วจากสี่ร้อยข้อเนี่ยอาจจะไปประยุกต์ใช้ในการทำข้อสอบจริงจากข้ออื่นมีประโยชน์มากเพราะว่าเขามีทริคนะครับมีทริคมีเคล็ดลับการเลือกคำศัพท์เลือกคำตอบมีเคล็ดลับในการจับใจความจากโจทย์เนี่ยตีความตีความหมายของโจทย์เขาจะมีให้แล้วก็แปลละเอียดเราเราใช้เทคนิคการเรียนเรียนภาษาจากตรงนี้ได้เลยเรียนคำศัพท์จากตรงนี้ได้เลยเขาจะมีข้อสอบที่เป็นประโยคยาวๆเนี่ยเราเราใช้ตรงนี้นะครับในการเรียนไปด้วยเรียนประโยคยาวๆฝึกแปลทีละท่อนทีละท่อนทีละท่อนประยุกต์ใช้นะครับเรียนจากตรงนี้ได้เลยโดยที่เป็นหนังสือเก็งข้อสอบในเล่มเดียวเป็นหนังสือเรียนในในเล่มเดียวกันได้เลยผมมองว่าหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์มากสำหรับน้องๆที่เรียนภาษาด้วยตัวเองลองลองไปหาดูกันได้นะครับเอ่อเท่าที่ผมไปดูช่องทางการซื้อเนี่ยจะมีทั้งใน Shopee Lazada ในแอปในแอปซื้อขายออนไลน์บ้านเราทั้งเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์โดยตรงแต่ว่าทางสำนักทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์เนี่ยรู้สึกว่าจะต้องไปสมัครสมาชิกก่อนซึ่งการสมัครสมาชิกคงไม่ยากนะครับหลายคนคงคงทำได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าเราไปซื้อกับทางเว็บไซต์ของสำนักพิมพ์โดยตรงเนี่ยเขาจะมีส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราเราไปเปรียบเทียบราคาดูเอาเองแล้วกันว่าถ้าเราซื้อโดยตรงจากเว็บไซต์หรือว่าเราไปซื้อจากทาง Shopee หรือ Lazada อันไหนมันถูกมันแพงกว่ากันรับค่าส่งตรงนั้นตรงนี้ได้ไหมราคาประมาณสักพันพันหน่อยๆพันต้นๆประมาณนี้เองผมคิดว่าราคาเนี้ยคุ้มมากถ้าเป็นผมผมก็ซื้อโดยที่ไม่ลังเลเลยผมจะซื้อโดยที่ไม่ลังเลเพราะว่าจะได้แน่นอนก็คือคำศัพท์ที่เยอะมากจากสี่ร้อยข้อสอบเนี่ยคำศัพท์แต่ละข้อเนี่ยหลายคำมากถ้าได้จากคำศัพท์ตรงนี้มันช่วยมันช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็จะเป็นวิธีลัดที่เราจะไม่เรียนออกทะเลไปไกลในการหาคำศัพท์โม้ซั่วหนังสือเล่มนี้ช่วยได้แน่นอนเท่าที่ผมไปดูมานะครับผมแล้วที่สำคัญต่อให้น้องๆมีหนังสือที่ดีมาจากไหนก็แล้วแต่ถ้าขาดวินัยนะครับขาดระเบียบในการเรียนก็ไม่ช่วยอะไรต่อให้หนังสือมีคำศัพท์มีติวเตอร์เก่งขนาดไหนมีคำศัพท์เยอะแยะมีข้อสอบที่รวมเอาข้อสอบจริงมาทั้งจักรวาลก็ไม่ช่วยอะไรนะครับถ้าเราไม่มีวินัยในการฝึกทำไม่สม่ำเสมอในการซ้อมในการทำนะครับผมก็อยากจะให้เห็นความสำคัญตรงนี้มากกว่านะครับผมก็คิดว่าคงมีประโยชน์กับน้องๆหลายคนนะครับถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์ไปนะครับผมช่วยกันแชร์ไปให้น้องๆคนอื่นเขาได้รู้นะครับได้เห็นจะได้ช่วยๆกันหลายๆทางเพื่อที่จะสอบแล้วก็สอบให้ผ่านสอบผ่านเสร็จแล้วนะครับเพื่อที่จะมีรายชื่อเข้าระบบแรงงานของเกาหลีแล้วก็จะมีนายจ้างมาเลือกแล้วก็จะได้เข้ามาทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับแล้วก็จะได้รับเงินเดือนที่สูงกว่าที่เราทำอยู่แล้วก็จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับลูกก็จะได้เรียนหนังสือมีค่าเทอมลูกลูกก็จะได้เรียนหนังสือดีขึ้นทุกคนที่บ้านมีอยู่มีกินมีใช้คนจะมีฝันมีปลายทางความฝันมีบ้านมีรถอะไรนี้ก็ว่ากันไปนะครับที่สำคัญเราต้องจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยก็คือต้องจุดเริ่มต้นทำให้มันได้ก่อนจุดเล็กๆอ่ะนะครับก็คือสอบให้ผ่านก่อนเพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญกว่า ถ้าสอบไม่ผ่านยังไงก็ไม่มีประโยชน์ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะครับที่เรียนด้วยตัวเองแล้วกันนะครับผมให้มีความตั้งใจแล้วกันนะครับผมคิดว่าถ้ามีความตั้งใจมีความแน่วแน่ มีความมุ่งมั่นยังไงก็ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขอแค่เราอย่าท้อแค่นั้นเองนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมฝากติดตามในคลิปต่อไปของอุ้มเขยภูเก็ตด้วยแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ